สวัสดีครับเพื่อนๆชาว diy และท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้นายคอม DIY เนี่ยจะพามาเที่ยวสวนดอกดาวเรืองนะครับ ไปเลยครับ สวนดอกดาวเรืองสวยงามนะครับ เก็บดาวเรืองเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เก็บอะไรต่อครับป้า <laughs> ป้าเก็บไปกี่รอบแล้วครับ
รอบที่สี่แล้ว
เวลาเราซ่อมอะไรอยู่เนี่ยแล้วมันเครียดๆนะครับเราก็มาเดินชมอะไรสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ มันเป็นการผ่อนคลายไปด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นายคอม DIY ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ